นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ก็สวัสดีเด็กๆทุกคนนะลูก วันนี้เราจะมาเรียนต่อจากคลาสที่แล้วก็คืออัตราส่วนตรีโกณมิติถูกไหมคลาสที่แล้วเป็นไงบ้าง เราร้องเพลงกันไปแล้วอัตราส่วนตรีโกณมิติจำได้ยัง จำได้ยังลูก เดี๋ยววันนี้เรามาลองทบทวนกันก่อนเนาะก่อนเราจะไปใช้วิธีการนับมือโดยใช้กฎมือซ้ายโอเคไหมลูกอ่ะเดี๋ยวเราจะมีสองเพลงใช่ไหมจำได้ไหมเพลงแรก เพลงแรกอ่ะคุณต้องเริ่มไปก่อนเพลงแรก ไซน์ cos tan ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดจำได้ไหมเพลงนี้ อ่ะพร้อมกันหนึ่งสองสามไซน์ cos tan ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด ได้ไหมอ่ะอีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบไซน์ cos tan ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดอ่ะบนกระดานลูกไซน์ cos tan 30 45 60อ่ะครูก้องเริ่มนะ30 45 60แล้วใช่ไหมลูกต่อไปของเราเราจะท่องว่าอะไรลูก หนึ่งแล้วก็อะไรลูก สอง สามหลังจากนั้นเราใส่อะไรลูก ใส่ root เก่งมากใส่ root ใส่ root แล้วก็ใส่อะไรลูก ใส่ root อ่ะโอเคตัวส่วนแล้วลูกส่วนอะไรเอ่ย ส่วนสองอ่ะส่วนสองส่วนสองแล้วก็ส่วนอะไรลูกส่วนสอง ต่อไป จากหนึ่งสองสามใส่ root ใส่ root ใส่ root ส่วนสองส่วนสองส่วนสองเราจะท่องต่อก็คืออะไรลูก สามอ่ะท่องกลับสองแล้วก็ หนึ่งหลังจากนั้นใส่อะไรเหมือนเดิม ใส่ root ใส่ root แล้วก็ใส่ root ตัวส่วนแล้วลูกส่วนอะไรเสมอ ส่วนสองส่วนสอง ส่วนสองและส่วนอะไรลูก ส่วนสอง สุดท้ายแล้วค่าแทน ค่าแทนเราจะท่องว่าอะไรลูก หนึ่งเก่งมากหนึ่งแล้วก็อะไรลูก สองต่อไปอะไรเอ่ยสามแล้วก็ อะไร สามแล้วก็สองสุดท้ายใส่เลข หนึ่งหลังจากนั้นใส่อะไรลูก ใส่ root ใส่ root ทั้งอะไรเอ่ย ทั้งบนและล่างหรือทั้งเศษและอะไรลูกทั้งเศษและส่วนครูก้องใส่ root อ่ะเรามาร้องเพลงพร้อมกันเพลงของเรามีสองจบใช่ไหมลูกอ่ะพร้อมกันนะสามสี่ไซน์ cos tan ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดต่อไป ไซน์ cos tan 30 45 60 ไป 1 2 3 ใส่ root ใส่ root ใส่ root ส่วน2ส่วน2ส่วน2 3 2 1 ใส่ root ใส่ root ใส่ root ส่วน2ส่วน2ส่วน2สุดท้าย1 2 3แล้วก็ ใส่ root ใส่ root ใส่ root โอเคไหม ได้ไหมลูกเพลงนี้ ได้อะหลังจากนั้นเราก็ทำการจัดรูปยกตัวอย่างเช่น square root 1ส่วน2เราถอด root 1ได้เท่าไหร่ลูก ได้อะไรเอ่ยถอด root 1 1ส่วน2อ่ะอย่างเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ1ส่วน2มาดูตัวนี้ลูก เห็นไหมใส่ square root ทั้งเศษและส่วน root 1ส่วน3ถอด root ได้อะไรลูก1ส่วน root 3เก่งมาก square root 2ส่วน2 2หาร2ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้1แล้วถอด root 1ได้ 1เพราะฉะนั้น tan ที่มุม 45 เท่ากับ 1 นั่นเองอ่ะสุดท้ายถอด root ได้อะไรเอ่ย ได้ 3 ก็คือ root 3นั่นเอง หลังจากที่เด็กๆได้ร้องเพลงอัตราส่วนตรีโกณมิติของมุมแหลมไปแล้วก็คือมุม 3 4 4 5 6 4ใช่ไหมลูกต่อไป ถ้าใครร้องเพลงแล้วจำเนื้อเพลงไม่ได้หรือยังจำตารางไม่ได้ครูก็มีวิธีนำเสนอก็คือการใช้วิธีการนับมุมโดยใช้มือลูกก็คือถ้าของต่างประเทศเขาจะใช้กดมือซ้าย เพราะนั้นทุกคนมีมือซ้ายใช่ไหมในห้องนี้ ยกมือซ้ายขึ้นมาหันเข้าหาตัวเองลูกยกมือซ้ายหันเข้าหาตัวเองทุกคน ต่อไป ดูตามสไลด์เลยลูกเห็นไหม ดูตามสไลด์ลูกมุมศูนย์คือนิ้วอะไรเอ่ยนิ้วโป้งแล้วก็30นิ้วชี้หักลงนะต่อไป45นิ้วกลาง60นิ้ว นางแล้วก็ ก้อยคือมุมเท่าไหร่ลูก90อ่ะครูก็ขอหันออกให้เด็กๆเห็นเนาะแต่เด็กจะหันหน้าเข้าแล้วลูกมุม0 30 45 60และ90โอเคไหม อ่ะเด็กๆดูค่าไซน์ค่า cos ก่อน ค่าไซน์กับ cos มันจะมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเพราะนั้นค่าไซน์อยู่ฝั่งอะไรเอ่ย ไซน์อยู่ฝั่งซ้ายเห็นไหมไซน์ซ้ายไซน์ซ้ายไซน์ซ้ายเห็นไหมลูก cos อยู่ฝั่งอะไรเอ่ยขวา cos อยู่ฝั่งขวาหลังจากนั้นเมื่อเราหักนิ้ เสร็จแล้วสมมติครูก้องหักนิ้วปุ๊บขอเป็นไซน์30อ่ะทุกคนหักนิ้ว30ปุ๊บ30นิ้วชี้ใช่ไหมลูกไซน์30นิ้วชี้ใช่ไหมไซน์ซ้ายถูกไหมลูกซ้ายเรามีกี่นิ้วเอ่ยซ้ายเราเหลือกี่นิ้วหักแล้ว เหลือเท่าไหร่ซ้ายเราเหลือกี่นิ้วซ้ายซ้ายนี่มันจะแบ่งพอหักปุ๊บมันจะแบ่งเป็นซ้ายกับขวาเหลือ1นิ้ว1นิ้วต้องใส่ square root 1แล้วส่วนอะไรเสมอลูกนี่ส่วน2เพราะนั้นคำตอบไซน์30เท่ากับ1ส่วน2เก่งมากเห็นไหมไซน์30เท่ากับ1ส่วน2จำเนื้อเพลงได้ไหมที่เราท่องส่วน2ส่วน2ส่วน2เห็นปะตัวส่วนจะเป็นอะไรเสมอ2เสมอเลยอ่ะต่อไป ลองดู cos บ้าง cos ครูก้องเริ่ม cos 30เอาแบบเมื่อกี้เลยมุม30ก่อนอ่ะครูก้องเริ่มมุม30ให้ก่อน cos 30ของเรา cos ซ้ายหรือขวาลูก ขวาเพราะนั้นขวามีกี่นิ้วเอ่ย3นิ้วก็ root อะไรเอ่ย root 3ส่วนอะไรลูกส่วน2เพราะนั้น cos 30เท่ากับ root 3ส่วน2นั่นเองอ่ะไปที่มุม45บ้างทุกคนหักนิ้วมุม45ลูก45 ไซน์45เท่าไหร่เอ่ย ไซน์45เท่าไหร่เอ่ย ได้2เพราะนั้นได้ root 2ส่วน2 cos 45ละลูก ได้2เหมือนกันใช่ไหม cos คือขวาถูกไหมลูกขวามี2นิ้วเพราะนั้นได้ root 2ส่วน2อ่ะแล้วก็ tan ล่ะ โอ้ tan คือซ้ายส่วนขวาเพราะนั้น root 2ส่วน root 2ตัดกันเหลือ1นั่นเองเห็นไหมอ่ะเมื่อกี้ครูก้องลืมถามแล้ว tan 30แล้วลูก เห็นไหมซ้ายส่วนขวาใส่ root ทั้งเศษและส่วน1 root 3เก่งมาก1ส่วน root 3อ่ะไปที่มุม60บ้างทุกคนหักนิ้วมุม60ลูก ไซน์60อ่ะไซน์ซ้ายไซน์ซ้ายซ้ายต้องมีกี่นิ้วเอ่ย3นิ้วเพราะนั้น root อะไร root 3ส่วนอะไรลูกส่วนอะไรเสมอ ส่วน2เสมอเพราะนั้นไซน์60 root 3ส่วน2ต่อมา cos บ้างลูก cos 60 cos ได้กี่นิ้วเนี่ย1นิ้ว1นิ้วก็ root 1ก็ถอด root ออกมาได้เลยลูกได้1อยู่ดีใช่ไหม1ส่วนอะไรลูกส่วน2เพราะนั้น cos 60เท่ากับ1ส่วน2อ่ะมาที่มุม tan บ้าง tan ที่มุม 60 ขวาส่วนซ้ายส่วนอะไรลูกขวา root ซ้ายส่วน root ขวาเพราะนั้น root 3ส่วน root 1ก็เท่ากับ root 3ถูกไหมลูกเพราะว่า root 1ถอด root ออกมาก็ได้ 1หลังจากที่เด็กๆได้เรียนวิธีการหาค่ามุม อัตราส่วนตรีโกณมิติของมุมแหลมไปแล้วต่อไปลองทดสอบโดยใช้กฎมือซ้ายก็คือใช้วิธีการนับมือนะเดี๋ยวครูก้องจะสุ่มถาม ให้เด็กๆช่วยกันตอบว่ามุมที่ค่าที่ครูก้องถามถึงมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่นครูก้องถามว่าไซน์30ปุ๊บเด็กๆตอบสิลูกเท่าไหร่เอ่ยไซน์30 1ส่วน2เห็นไหมได้1ส่วน2ไซน์จะส่วนอะไรเสมอลูกส่วน2เก่งมากลองดูอันต่อไป cos 60ได้อะไรลูก cos 60หักนิ้ว60 1ส่วน2เก่งมากเห็นไหม ต่อไป ไซน์45ลูก root 2ส่วน2ขออีกข้อขออีกข้อขออีกข้อ เอาเป็น tan 30เก่งมาก1ส่วน root 3เห็นไหมคล่องยัง คล่องยังอีกข้อหนึ่งก็ได้อีกข้อหนึ่งก็ได้เอาเป็น tan 45 1โอ้โหไวมากครั้งนี้ไวมากเลย1โอเคไหม หลังจากที่เด็กๆได้แล้วไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงแล้วก็ท่องจำถูกไหมลูกรวมไปถึงการใช้วิธีการนับมือโดยใช้กฎมือซ้ายถูกไหมลูกเรามาลองดูแบบฝึกหัดกันโอเคไหม เดี๋ยวครูก็จะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดทุกคนเปิดไปเลยลูกแบบฝึกหัด 5.1 กอไก่ เปิดสีหน้าที่เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวครูก้องเลื่อนสไลด์ให้ 5.2 ลูกขออภัยแบบฝึกหัด 5.2 กอไก่ เห็นไหมเขาถามว่า จงหาผลลัพธ์ของแล้วก็มี ทั้งหมดมี6ข้อย่อยเนาะแต่ครูก็เอาขึ้นมาสไลด์ละ3ข้อ ไหนเด็กๆลองบอกครูก้องหน่อยสิลูกไซน์30มีค่าเท่าไหร่เอ่ย ไซน์30ปึ๊บได้1ส่วน2เก่งมากครูก้องเขียนนะไซน์30เท่ากับ1ส่วน2ลบกับ cos 60ลูกเด็กๆ cos 60 1ส่วน เพราะฉะนั้น1ส่วน2ลบ1ส่วน2มีค่าเท่ากับ0นั่นเองโอเคไหม อ่ะเดี๋ยวครูก็ให้เวลาเด็กๆทำข้ออื่นโอเคไหมลูก อ่ะลงมือทำได้ โอเคมาเรามาสรุปอัตราส่วนตรีโกณมิติเป็นไงเพลงของสองเพลงของเรานะทวนสองเพลงของเราโอเคไหมลูกอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มพร้อมกัน3 4 ไซน์ cos tan ข้างฉากชิดฉากข้างชิดไป ไซน์ cos tan 30 45 60 1 2 3ใส่ root ใส่ root ใส่ root ส่วน2ส่วน2ส่วน2 3 2 1
ใส่ root ใส่ root ใส่ root ส่วน2ส่วน2ส่วน2 1 2 3 3 2 1ใส่ root ใส่ root ใส่ root
โอเคไหม อ่ะเดี๋ยวเราลองให้ไวขึ้นกว่าเดิมขออีกหนึ่งรอบลองให้ไวขึ้นกว่าเดิมนะลูกพร้อมกัน3 4 ไซน์ cos tan ข้างฉากชิดฉากข้างชิด
ไซน์ cos tan 30 45 60 1 2 3ใส่ root ใส่ root ใส่ root ส่วน2ส่วน2ส่วน2 3 2 1ใส่ root ใส่ root ใส่ root ส่วน2ส่วน2ส่วน2
สุดท้าย
1 2 3
แล้วก็
3 2 1ใส่ root ใส่ root ใส่ root
โอเคเป็นไงบ้างได้ไหมได้ไหม อ่ะไหนลองทบทวนใช้กฎมือซ้ายครูก็ขอถามสัก3คำถามละกันทุกคนเอามือซ้ายขึ้นมาเร็วเราใช้วิธีการนับมือแล้วลูกเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม เอาตัวบังไว้ก่อนเอาตัวบังห้ามแอบมองใครโกงห้ามโกงนะอ่ะคำถามแรกของเรา ถามว่า tan 30มีค่าเท่าไหร่ลูก tan 30 tan 30มีค่าเท่าไหร่ เก่งมาก1ส่วน root 3ห้ามแอบมองนะใครโกงต่อไป ไซน์ที่มุม60ลูกไซน์60มีค่าเท่ากับ root 3ส่วน2สุดท้ายคำถามสุดท้ายของเราถามว่า ไซน์ที่มุม30มีค่าเท่ากับ1ส่วน2 root 1ส่วน2ก็คือ1ส่วน2นั่นเองอ่ะหลังจากจบเรียบร้อยก็สรุปให้แล้วฝากกัน บ้านใบงานใน LIVE worksheet โอเคไหมส่งครูก้องคาบถัดไป โอเคนะลูกอ่ะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลาสหน้าลูก
นักเรียนทั้งหมดเรียบร้อย นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับคุณครู